โรงเรียนบ้านหนองปลาดุกศรีวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1สรุปรายงานโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โครงงานเรื่องครีมขัดรองเท้าจากเปลือกผลไม้ จัดทำโดย นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 และ 3 ครูที่ปรึกษา นางสาว Juthatip Waree และนางสาวไอลดาเชื้อบัณฑิต ผู้อำนวยการโรงเรียน นายชัยนาทผ่านสุวรรณ ที่มาของโครงงาน จากการเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องผลไม้ ในกิจกรรมการเรียนการสอนคุณครูได้นำสื่อการสอนจริง มาให้นักเรียนได้ทำความรู้จักและเรียนรู้เกี่ยวกับผลไม้ คุณครูให้นักเรียนออกไปสำรวจบริเวณรอบๆโรงเรียน พบว่าผลไม้แต่ละชนิดนั้นมีความโดดเด่นไม่เหมือนกัน มีสี มีรูปร่างและมีเมล็ดที่ต่างขนาดกัน จึงสามารถดึงดูดให้เกิดความอยากรู้และเกิดข้อสงสัยในผลไม้แต่ละชนิด ขั้นที่ 1 ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ คำถามที่ 1 ผลไม้อะไรมีเมล็ดใหญ่หรือเล็กกว่ากัน
มีคนสงสัยเยอะ
จุดประสงค์
พี่ไป
1 เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบความแตกต่างของเมล็ดผลไม้แต่ละชนิด
น้ำหนึ่งถามก่อน
ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน ครูและเด็กสนทนาร่วมกันเพื่อกำหนดสมมติฐาน โดยให้เด็กเลือกจากสิ่งที่เพื่อนนำเสนอและสนใจ ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะครูแบ่งกลุ่มออกเป็น 2 กลุ่มกลุ่มละ 9 คน เด็กๆศึกษาผลไม้จากอินเทอร์เน็ตและสำรวจบริเวณรอบโรงเรียน เด็กๆมีประสบการณ์เดิมในการเห็นคุณพ่อใช้มีดปาดผลไม้เด็กๆจึงลงความเห็นว่าต้องใช้มีดผ่าผลไม้ดู อุปกรณ์ในการสำรวจเมล็ดผลไม้ 1. ผลไม้เช่นมะม่วงมะขามฝรั่งส้มสาลี่แอปเปิ้ลแตงโมละมุดและลูกพลับ 2. มีด 3. ถาด 4. เขียง วิธีการสำรวจ กลุ่มที่ 1 และกลุ่มที่ 2 สังเกตรูปร่างลักษณะของเมล็ดผลไม้แต่ละชนิด ครูและเด็กได้ผ่าผลไม้ร่วมกัน เด็กทั้งสองกลุ่มร่วมกันหยิบเมล็ดผลไม้มาไว้ในถาดเพื่อสังเกตเมล็ดของผลไม้แต่ละชนิด เด็กแต่ละกลุ่มร่วมกันเรียงลำดับเมล็ดของผลไม้ ขั้นที่ 4 สังเกตและการบรรยาย เด็กๆแต่ละกลุ่มเรียงลำดับเมล็ดของผลไม้เพื่อเปรียบเทียบเมล็ดผลไม้ตามลำดับและบรรยายหน้าชั้นเรียน และวาดภาพผลที่ได้จากการสังเกต จากนั้นครูและเด็กร่วมกันออกแบบบันทึกผลการสังเกต ขั้นที่ 5 บันทึกผล ครูให้เด็กแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานภาพวาดการสังเกตขนาดของเมล็ดผลไม้หน้าชั้นเรียน และร่วมกันบันทึกผลลงกระดาษชาร์ต ขั้นที่ 6 สรุปและอภิปรายผล จากการสังเกตเมล็ดผลไม้แต่ละกลุ่มเด็กๆพบว่า เมล็ดของมะม่วงมีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นลำดับที่ 1 เมล็ดละมุดลำดับที่ 2 เมล็ดลูกพลับลำดับที่ 3 เมล็ดมะขามเป็นลำดับที่ 4 เมล็ดส้มเป็นลำดับที่ 5 เมล็ดสาลี่เป็นลำดับที่ 6 เมล็ดแอปเปิลลำดับที่ 7 เมล็ดแตงโมลำดับที่ 8 และเมล็ดฝรั่งมีขนาดเล็กที่สุดเป็นลำดับที่ 9 ดังนั้นผลไม้อะไรบ้างที่มีเมล็ดใหญ่หรือเล็กกว่ากันเป็นไปตามข้อสันนิษฐาน คำถามที่ 2 เปลือกผลไม้ทำครีมขัดรองเท้าได้อย่างไร ขั้นที่ 1 ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ เด็กๆสังเกตเห็นเปลือกผลไม้จากโรงอาหารและจากการทำกิจกรรมหน่วยผลไม้ จุดประสงค์ เพื่อศึกษาเกี่ยวกับวิธีการทำครีมขัดรองเท้าจากเปลือกผลไม้ ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้นเปลือกผลไม้เช่นเปลือกกล้วยเปลือกส้มเปลือกแตงโม ตัวแปรตาม ครีมขัดรองเท้าที่ได้จากเปลือกผลไม้ ตัวแปรควบคุมปริมาณของส่วนผสมที่ใช้ในการทำครีมขัดรองเท้า ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน กลุ่มที่ 1 วิธีการนำเปลือกผลไม้ไปคั่ว กลุ่มที่ 2 วิธีการนำเปลือกผลไม้ไปต้ม สรุปผลการคาดคะเนคำตอบ การนำเปลือกผลไม้ไปคั่วและต้มสามารถทำครีมขัดรองเท้าได้ ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ นักเรียนศึกษาวิธีการทำครีมขัดรองเท้าจากอินเทอร์เน็ต คุณครูแนะนำวัสดุอุปกรณ์ในการทดลอง เด็กๆทั้งสองกลุ่มชั่งตวงส่วนผสมของครีมขัดรองเท้าจากเปลือกผลไม้ ขั้นตอนและวิธีการทำ กลุ่มที่ 1 วิธีการนำเปลือกผลไม้ไปคั่ว เด็กๆนำเปลือกผลไม้ไปตากแดดและนำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วไปคั่วให้เกรียม เด็กๆนำเปลือกผลไม้ที่ได้จากการคั่วมาตำให้ละเอียด ตั้งเตาใส่วาสลีนลงไปในกระทะร้อน ใส่ผงเปลือกผลไม้ลงไปและใส่น้ำมันมะกอก นำผงถ่านใส่ลงไปคนให้เข้ากัน รอให้ครีมขัดรองเท้าเย็นแล้วเด็กๆจึงตักใส่แพ็กเกจที่เตรียมไว้ ขั้นตอนและวิธีการทำกลุ่มที่ 2 วิธีการนำเปลือกผลไม้ไปต้ม ครูและเด็กๆนำเปลือกผลไม้ไปต้มในกระทะไฟฟ้า แล้วนำเปลือกผลไม้ที่ได้จากการต้มมาตำให้ละเอียด ใส่วาสลีน น้ำมันมะกอกและใส่เปลือกผลไม้ที่ได้จากการต้ม และผงถ่านลงไปในกระทะร้อนคนให้เข้ากัน รอให้ครีมขัดรองเท้าเย็นแล้วเด็กๆ จึงตักใส่แพ็กเกจที่เตรียมไว้ ขั้นที่ 4 สังเกตและการบรรยาย เด็กๆ สังเกตครีมขัดรองเท้าที่ได้จากกลุ่มของตัวเอง ครูและเด็กๆ แต่ละกลุ่มร่วมกันนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน ครูและเด็กร่วมกันออกแบบบันทึกการสังเกต ขั้นที่ 5 บันทึกผล ครูและเด็กร่วมกันบันทึกผลการทำครีมจากเปลือกผลไม้ ขั้นที่ 6 สรุปและอภิปรายผล เด็กแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน เด็กๆ แต่ละกลุ่มทดลองขัดรองเท้านักเรียน และเปรียบเทียบข้างที่ขัดกับข้างที่ไม่ขัด เด็กๆ สังเกตแปรงของกลุ่มที่ 2 มีสีดำที่อ่อนกว่ากลุ่มที่ 1 และสังเกตรองเท้าที่ขัดแล้วกลุ่มที่ 1 มีความดำและเงากว่ากลุ่มที่ 2 ครูและเด็กสนทนาสรุปร่วมกันว่า ครีมขัดรองเท้าโดยวิธีการทั้งสองแบบสามารถขัดรองเท้าได้เป็นไปตามข้อสันนิษฐาน ณ โอกาสนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอในครั้งนี้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ